ไปแล้ว
สวัสดีครับพี่น้องครับที่ติดตามทางช่อง YouTube และทางเพจน้ำปลาร้าแซ่บปิ่นโตเพจปอยฝ้ายเป็นจำมาเลยพ่อ
ว่าวคือยายแหลมเถอะ
<laughs> ป้าแหลมป้าแหลม
ป้าแหลม
ป้าแหลมในละครเรื่องใหม่
จ้า
นะครับ ตอนนี้อยากให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศข้าวแรงอยู่ที่แม็กกี้เครื่องใน
อำเภอเขื่องใน
ครับพี่น้องเขากำลังมานะครับ
อุบล จับใจไทยซอย
ฝากได้เด้อพี่น้องเด้อน้ำปลาร้าอีแม่จ๋า มาซิมน้ำปลาร้าให้ยายฝ่ายยายสอนเนี่ยค่ะแม
จ้า ซิม่นะจ้าซิมฟรี
ขวดละ27 บาท
บ่หอด30
บ่ซื้อบ่ว่ามาซิมเบิ่งก็มีแห้งใจแม่
จ้า
จ้า
อีแม่เราเบิ่งไก่สงสัย
จ้าแม่ลองซิมเบิ่งนะให้ลูกแม่ ค่ะนี่แหละแม่ แหมมาสี่คักสี่แน่แต่ยายมาทวงกูคักแท้
ห่วงว่า
ว่าเป็นตำรวจ ว่าตำรวจจะมาจับกู
ตุยตุย บ่อยู่คือเก่าจ้า
จ้าแม่พ่อเฒ่าพ่อหนุ่มอยู่ประมาณกลางคน
กลางคน
ลูกไทยละครตัวแม่
แล้วก็
จ้าไทยละคร
สิ้นลายโซ่
สิ้นลายโซ่ จ้าขอบคุณครับแม่
เดี๋ยวแม่ออกมาเนาะแม่เนาะ
จ้า
ขอขอบใจ
โอ้มันก็มีแม่เราสิมาอุดหนุนอยู่
มา
แม่เจ้าบอกให้เราซื้อได้ คุณพี่น้องคุณยาย
ขาย สวัสดีจ้า
จอดแก่
อันไหน
จะได้น้ำท่วมบ่น้ำท่วมบ้านบ่
พูละขวดนี่ ปลาล่าปอยไฟสามารถเฮ็ดขามทางได้ พี่น้องซื้อหลายๆขวดเอาไปพายเรือได้เลย
โอ้ฮะ
ขวดพลาสติก จ้าเป็นกำลังใจ <laughs> บ่ห้ากันห้า
เป็นที่แหละครับตกข้าวแรงครับมื้อนี้กันเรื่อยๆมื้อนี้ก็มื้ออื่นอีก
ตกข้าวแรง มื้ออื่น
นะครับ
ดูอีกมื้ออื่นก็เรื่อยๆอีก
เพราะ เสี่ยวลงมื้อนี้เลยครับ YouTube
แสดงว่ายุคเหตุการณ์กรมป่าไม้บ่เนี่ย
ครับ ไม่ยังอ่ะ
เรื่อยๆ
คนละเรื่อย นะครับเอาไทยบรรยากาศพี่น้องครับเบิ้ง
มีตลอด
ครับมีแต่รถ <laughs> เอาอยู่ข้างทางรถกับมีรถเหมือนตัว
โอ้อันสองหนุ่มนี่ยุคแซ่บปิ่นโตได้นี่เสียนี่คุณ
นะ
ร้านแม็กกี้ไฮโซอลังการ
ครับ นี่แหละครับพี่น้อง
ฝากไม่นะ
คันพี่น้องอยู่แถวศรีสะเกษอยู่แถวศรีสะเกษอยู่แถวกันปะคันพี่น้องอยู่แถวศรีสะเกษ อยู่อุบลซื้อได้ใส่อยู่เขื่องในเด้อพี่น้องอุบลยโสธรกับเงินแก้ว ก็มาซื้ออยู่เขื่องในพี่ละอยู่ร้านแม็กกี้สวัสดีจ้า มาซิมปลาแดกให้เด้อได้ใหญ่เด้อบ่ซื้อบ่ว่าจ้าซิมให้แน่ ที่ว่าไปกินบักสมกระทายพูดเด้อ ทายเอาเวลาดอกแนวนี้
ทางคือ
นะ
ห่วยทางคือเนี่ยแม่ค้าบ่ได้เสมอเสตีนเลย
ใช่
เนี่ย
ยังขายดีบ่
ได้แมงวันเนี่ย
เขาออกก่อน <laughs> น้องเขาออกก่อน <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องกำลังจอดรถจอดลากำลังลงมา ข้าวแลงครับ ข้าวแลง หมอลำขายปลาแดกพี่น้องครับ มาลองซิมให้แน่ พี่น้องอำเภอเขื่องใน พี่น้องใกล้ร้านแม็กกี้นะครับ มาซื้ออีพ่ออีแม่ มาลองซิมเบิ่งเด้อ ก่อนสิกลับบ้าน ฝากไว้ไปปรุงนะครับ ใส่แกงนั้นก็แซ่บ อันผู้ถ่ายกับถ่ายคักถ่ายแดง เอาละ สักวัน เขียวแดงอ่อนซอน เอาดอกอ่อนๆ มาลวกกินกับป่น เอาดอกอ่อนๆ มาลวกกินกับป่น ขอบคุณพี่น้อง มาฟ้อนนำกัน หนีไปบุญไปแมงจีนูนอยู่ไสแล้วเนาะบุญ หนีไปบุญไปแมงจีนูนอยู่ไสล่ะเนาะบุญ เหลือแม่คุณมีบุญสมอยู่ สมอยู่มีสู่ผู้รวย ยามบุญสายมาเจ้าไว้มา เมื่อว่าหน้าบ่ที่เราเคยเกี่ยว ดอกกระเจียวมันเลี้ยวหาเจ้า สีแดงสีขาวก็ไว้เจ้าคนเดียว ยามคนเดียวกระเจียวสมกิน สมกินไว้เจ้าอยู่นา ลาถิ่นดินแดนข้าวเหนียว แม่ดอกกระเจียวบ่เลี้ยวกินบ้านเก่า ลืมแล้วบ่ หัวหน้าป่าคือทางเศร้า ดอกกระเจียวสีขาว จงไปฝากอ้ายยามแลง ไปทาแป้งก็เป็นสมผมแล้วมาผมมาซอง ไปทาแป้งก็เป็นสมผมหรือมาผมมาซอง เอาทำน้อยลงไปแล้ว ไปแล้วเริ่มสู่เขาลัง เอาใจตั้งมาติดต่อลอง ยามมันกายให้นั่นเดียว ซองมาเจ้าบ่เหลือ เอาแต่น้อยเห็นตะความกะน้อยแต่โตอยู่รอทาง จางแล้วเริ่มทางที่เคยเที่ยว โอ้ แม่ดอกกระเจียว ลืมทงเจ้าเร็วหรือไร ฝนตกรินย้อย ไอ้คอยน้ำตารินไหล อยากฮู้เจ้าอยู่จังใด จดหมายบ่มาหาแน่ ไปแวะอยู่ไสน้อน้อง ไปแวะอยู่ไสน้อน้อง อ้ายมาขอน้องคือเก่า ป่าดอกกระเจียวบ่ได้เที่ยวลาดเจ้า สุขเศร้าอยู่ผู้เดียวเด็ดดอกกระเจียวเลี้ยวหาคนเป็นคู่ ป่านนี้ชมพู่อยู่ไสหาน้อง ขอบคุณพี่น้อง มาให้แรงใจหมอลำขายปลาแดกครับ ไปเบิ่งเสียงอีสานตั้งแต่น้อยๆ
อุดหนุนไหล
มาแต่บ้านไหนเนาะแม่
มา
มาเตะบ้านไหนเนี่ย
บ้านตาไห
มาท่าไห
โอ
อ๋อ้บ้านตาไห
ได้พูละขวดสองขวด
ทางไหน
เออ
ขอบคุณหลายๆนะครับเด้
ใกล้ๆท่าโอ่งบ่แม่
อ
โอ้ย
ปาด แต่แซ่บเท่านี้เมีย
ถ้าบ่ฮู้จักดอกพญายศรี
โอ้ย
สีชวันน่ะ
พญายศรีอยู่บ้านตาไห
กินแต่แซ่บเลยอีหล่ะ หันหน้ามาได้เนี่ย
บ้านใกล้ๆสิครับ
บายบาย บายบายขอบคุณหลายครับแม่ขันแซ่บมาอุดหนุนอีกเด้อ
ครับผม
คร
ขอบัคุณอะไรครับพี่น้องนะครับที่ร่วมสนับสนุนนำปลาร้าแซ่บปิ่นโต
บ
โต
บายปอยฝ้ายมาลัยพร
เห็น
ป้าดนวดแท็กซี่ดีมาที่นี่
นั่น
อืม
โอ้
ฮะ
อันนี้สนามบินมันเป็นสนามบิน
บอก
จ้า
โอ้ คุณนะ
ส่วนคน หกก็มีเด้อพี่น้องเด้อว่านี่
โคกโคก
ว้า
คุณอ่ะเบิ่งคนขายเนี่ยเป็นหยัง
นี่โอ้สัมมาคารวะ
เออใส่เสื้อเชียงรายเลยเหรอ
ซื้ออะไรลูกซื้ออะไร
อ๋อ โคราชเหรอโคราชโคราชใส่เสื้อโคราช
ฮะ ซื้อคน
บ่แม่นใส่
ปาด
หก ไอ้หกขวดป่ะ
ขายดีแท้ยาย
เออหกขวดช่างนั่นแหละเดี๋ยว
โอ้ยแรงเท่าใดแห่งขายดีขอบคุณพี่น้อง
นี่ เพิ่นมาใหม่เลยเพิ่นมาใหม่เลยเนี่ย
มาใหม่เลยเห็นบ่
นี่เมียผู้ใหญ่บ้านนี่
โอ้นี่ฮะ
อย่าฟ้าวว่าโอ้ยเกษียณได้ไงเบื้องหน้าคือจัง40กว่านี่
ผัวสรอกเกษียณน่ะ
เออ
เมียมาสิอันกล้าเกษียณกับผัว
นั่นแม่ผู้ใหญ่หกขวด จัดไป โอ้ยขอบคุณพี่ขอบคุณน้อง
เห็นบ่เห็นบ่ โอ้ย
ไอ้หูสิมาขายจะมาวัน
เอออีแม่ซิมเนี่ยที่รักเอาไปให้แม่อยู่พุ่นเนี่ยแกงง่วงแกงง่วง
โอ้ให้แม่น้ำเลย
จ้า
โอ้สิ้นเดือนได้สิพยายามให้มาสิ้นเดือนเออ
ค่ะ
บัตรออก
แก้ง่วงแก้ง่วงแม่
แก้ง่วงแก้ง่วง
เออ
แต่ว่านี่สิใส่น้ำตาลน้อยนึง
โอ้เดี๋ยวเพิ่นใส่ถุงให้จ้ะ
ปลาไหลอีหลีเฮาน่ะนัว
ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องเด้อใกล้แล้วใกล้สิเบิดแล้ว
น้ำตาลไปน้อยนึงพอเฮาปรุง
นี่ดิเนี่ยอันนี้สั่งเลย
สั่ง
เอา
ตำบักฮง
ส้มตำ
ตำบักฮง
ตำบักแตงก็ได้เด้อครับ จากส้มน้ำ
เอาตำบักหุ่งบ่
นี่
เดี๋ยวเจ๊เขาจัดการ
เอาเผ็ดน้อยหรือเผ็ดมาก
เผ็ดหลายบ่เอ้ย
เผ็ดหลายบ่เอามักรสใดมักรสใด
มักรถโตโยต้า
ว้าย
ปาดผู้ใดใหญ่
ฮะเอาอีซูซูมาที่นี่ได้ไหม
ของเรา
อีซูซูก็แถมบอกสมมอนะครับตอนนี้อีซูซูแถมส้มมอสี่ลูกนะครับเป็นโปรโมชั่น
ได้จ้าอายายถ่ายรูป
ถ่าย
ครับ มื้ออื่นเนาะครับผม โชคดีครับโชคดีครับ มื้อนี้ก็เสร็จสิ้นนะครับมื้อนี้ได้หลายอยู่เนาะยายเนาะ มื้อนี้ออกเรื่อยๆเนาะ
โอ้
เก็บของเรียบร้อยแล้วครับ มื้ออื่นพ้อกันต่ออีกนะครับ อยู่ที่ร้านแม็กกี้นะครับ สาขาเขื่องในพี่น้องครับ มื้ออื่นพ้อกันอีกนะครับ สำหรับผู้ใดอยู่ใกล้ๆก็อย่าลืมมาให้กำลังใจกันเด้อพี่น้องเด้อ มาซื้อไปซิมเบิ่งนะครับ วันนี้ต้องขอบคุณร้านแม็กกี้สาขาเขื่องในนะครับ สินค้าก็หลายหลายพี่น้องครับ อยากให้พี่น้องมาเบิ่งครับผม นี่ เครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆนะครับ หลายนะครับ พนักงานเฮาก็ต้อนรับดีดีครับพี่น้องครับ มื้ออื่นเด้อพี่น้องเด้อ มาให้แรงใจกันอีกนะครับผม พนักงานยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ น้ำปลาร้าปอยฝ้ายมาลัยพร น้ำปลาร้าแซ่บปิ่นโตนะครับ เพิ่นให้การสนับสนุนพี่น้องครับ สำหรับร้าน โอ้ พุ้นนะพี่น้องครับ จักว่าหมอน จักว่าหยังแน่ สำหรับร้านแม็กกี้นะครับ สาขาเขื่องในพี่น้องครับ เพิ่นมีหลายสาขา บ่ว่าสิอยู่ยางชุมน้อยก็มีนะครับ ราศีสไลด์ <laughs> ขอบคุณมากครับ
โอ้ย อ้วนขึ้นครับ
อ้วนครับ
แต่กี้บ่เป็นแนวนี้เลย
เรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อ เอา ขอบคุณครับพี่น้องที่ติดตามนะครับ เดี๋ยวมื้อหน้าไปทางใดก็สิถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับ หวังว่าพี่น้องคงจะให้แรงใจไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ จะฟ้าวเบื่อฟ้าวเซ็งกันเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้นะครับ อาจสิเห็นคอนเทนต์ซ้ำๆนะครับ เพราะว่าผมจำเป็นต้องไปช่วงโปรโมทนะครับ ช่วงโปรโมทปลาร้านะครับ โอเคครับ ขอบคุณหลายๆครับ